Ja. Lui!

ทีห่มาี่เหม่มี่ไห่มาที่ไหนมาที่เหมมาที่มาหนีหนหลังอแม่เราต้องเราต้องที่หน้าดิสองตัวสองตัวที่หลังจะด้นี่ค่กับหาว่้าเรา Some people have been there. เกมบาลันหัวเกมบาลันหัวคมคกูเอาแต่งเล็กะ่านเดืดรัายเกียร์มาเกียร์คนที่อยูไหนมาทาแล้วโอ้หลังเข้ามีปืนมีอะไรกันไหมอหน่อยออออ

ดูทีมทีมใหม่ทีมใหม่ we can bring them back. Got our friend's banner. This is great. Yeah, you're blocked. I the squads are gone. I can do this. อะไรวะ <laughs> แอบทาเพื่อนมั่วไปแล้ว <laughs> ผู้นำทางเฮ้ยโดนใครอ่ะอ้าว

ยูทูบมาสเตอร์ฮ o ลดองคิวมาสเตอร์ไอเพลงอันนี้ไง hey, เพลงบูโดมาไงโอปินออเดอร์ดอเฮ้ยปืนปะมึงอะไร <c oughs> ของมึงอะนะฮนะทำเ,เลยฮะทำไม่ได้ปืน <c oughs> ถ้าสมมติที่ไปข้างล่างไปฮะฮะกลัวดิคือแบบนี้อันนี้สิบเข้าบ่เรอด้วยยาวมีชิว่ะเฮ้ยเฮีย

เขาวงเพื่อนต้องเข้าวงอย่าออกไปไกลถักินถักินเอามาใส่กันแล้ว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 เดี๋ยว ไม่สามตัวไม่มันซิปไปน,นู่นหนึ่งตัวแล้วโดงหัวรัถึงหมดแล้วขาบนราคาไหมอหมะ่อมะฟาด khúc sàn luôn lửa. Target. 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 Target họ đi chiao chạy hót tàu over there chịu thương mặt cổ tàu chạy chạy nó chạy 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 จะช่วเพื่อนเราต้องดันต้องสองตามให้เสร็จแล้วเบอร์ไปละเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดดละดลนัดเดียวนัดเดียวร้อยสามสิบไปกี้ฮอลิสนน้องอีหนึ่งหละ ไเด่นเดนเป็นไงก <c oughs> ำเนื้อไงโจวศักยภาพมกระสุนมันยิงเข้าหปลตว